สวัสดีค่ะทุกคนมาตอบคำถามนะคะของเพื่อนคนนี้นะคะ ถามเข้ามาว่าหลังจากทำเรื่องจำนองโฉนดเสร็จแล้ว รับเงินเรียบร้อยแล้วจากนายทุน จะสามารถทำเรื่องแบ่งโฉนด จองคิวรังวัดได้ไหมคะนะคะโฉนดที่ใช้จำนองมีสองชื่อโอเค เดี๋ยวมาตอบคำถามคำถามนี้กันนะคะ ว่าทำได้หรือไม่ได้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อนบอกว่าเอาไปทำจำนองไว้นะคะ ก็คือการที่เรานะนำโฉนดที่ดินเนี่ยนะคะไปค้ำประกันเงินกู้ให้กับเจ้าหนี้ โดยที่เราเนี่ยไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์นะทุกคน ดังนั้นเนี่ยเราก็ยังเป็นเจ้าของที่ดินนะคะอยู่จริงๆเราสามารถเอาไปทำได้นะ ถ้าเราขอเจ้าหนี้ได้นะคะ นึกออกไหมเราเนี่ยสามารถเอาไปขอรังวัดได้ ไปทำแบ่งโฉนดได้ ไปขอราคาประเมินได้คือไปทำอะไรก็ได้นะคะ แต่คุณจะต้องขออนุญาตเจ้าหนี้ก่อนเพราะโดยส่วนมากเลยเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเจ้าหนี้เนี่ยจะเป็นคนที่นำโฉนดไปเก็บไว้ ถูกต้องไหมคะ พอเจ้าหนี้นำโฉนดไปเก็บไว้เนี่ยเราก็ไม่ได้สามารถที่จะมีโฉนดที่ดินเนี่ยเพื่อที่จะไปยื่นตรงนี้นะคะ อย่าริอาจที่จะไปแจ้งความหายแล้วทำใหม่นะคะ ทุกคนค่ะเป็นคดีอาญาเป็นคดี แจ้งความเท็จเลยนะ อันนี้คดีตัดคดีตัดสินออกมานี่จำคุกเลยนะคะ ทุกคนนะคะย้อนกลับมาเข้าเรื่องนะคะ คำตอบเมื่อกี้ก็คือตอบว่าทำได้นะคะ จริงๆอ่ะตามกฎหมายทำได้นะคะ แต่โดยทั่วไปมันไม่ทันไปถึงที่ดินหรอกค่ะ แค่คุณไปพูดกับเจ้าหนี้อะค่ะว่าขอโฉนดไปทำไปแบ่งหน่อยเนี่ยเจ้าหนี้เขาก็ไม่ให้ไปแล้วนะคะ โดยทั่วไปไม่มีเจ้าหนี้คนไหนให้นะคะ เพราะว่านึกถึงใจเขาใจเรานึกถึงความเป็นจริงอะคุณเอาโฉนดมาจำนองไว้ สมมุติว่าโฉนดผืนนี้มันมีเนื้อที่ห้าไร่นะคะห้าไร่ถ้าวันที่คุณจำนองมาจำนองแล้วมาสองคนเลยที่มีชื่อในโฉนดเนี่ยเท่ากับว่าเจ้าหนี้เนี่ยเขารับจำนองไว้ห้าไร่เต็มๆถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าวันนั้นคุณมาคนเดียวนะคะ มันจะเป็นการจำนองเฉพาะส่วนนะคะ แล้วถ้าคุณอ่ะเอาเอาไปแบ่งอ่ะคือเจ้าหนี้ก็ไม่รู้เลยอะค่ะหรือว่าแบ่งส่วนของคุณอ่ะเฉพาะส่วนของคุณมันอยู่ตรงไหนของพื้นที่ เจ้าหนี้เขาต้องกังวลอยู่แล้วว่าถ้ามันไปอยู่ในส่วนที่ไม่มีมูลค่าล่ะไปอยู่ด้านหลังล่ะไปอยู่ตรงที่ไม่ติดถนนล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยได้ข้อสรุปนะคะ ตามความเข้าใจเนี่ยว่าวิธีปฏิบัติทั่วๆไปเลยเนี่ยเจ้าหนี้เขาไม่ให้ไปทำนะคะ เจ้าหนี้เขาก็จะพูดง่ายๆแหละค่ะว่าด้วยการที่ไม่อยากจะมีปัญหากับลูกหนี้ก็คือว่างั้นไปหาเงินน่ะสินไถ่มาไถ่ถอนคืนนะคะคือคือให้มาไถ่ถอนจำนองออกไปแล้วจะไปทำอะไรก็ได้ แต่ระหว่างที่จำนองอยู่กับเขาเนี่ยก็คือเอาออกไปทำไม่ได้ เพราะเขา ไม่ยินดีที่จะให้เอาออกไปทำนะคะ ประมาณนี้ค่ะ